สุทธิเกียรติเอกเรียบร้อยโฉมสวยแบบนี้จุดสั้นเรียบร้อยเสียงแปดสู้ลูกที่สามโอ้โหเก้าเท่าเปิดโอ้เสียงแปดสู้โอ้สุทธิเกียรติเรียบร้อยคุณครูสริตครับ
พร้อม ศูนย์ศูนย์
คู่นี้บอกเลยว่าห้าดาวครับ มาชมเกมมันๆนะครับคู่นี้ ทักทายด้วยแก๊ปสายฟ้าเอาหลวนมาแต้มแรกเป็นของใคร สุทธิเกียรติโอ้ยเอาครับ
หกออกทีมพีเคเฮาเอได้แต้ม
อย่างที่ผมนำเรียนมามันๆครับ วันนี้จะล้มยาวปืนใหญ่ได้หรือเปล่าเสียงแปดศูนย์ได้หรือเปล่า
หนึ่งศูนย์
เจ้าโยชิทหารอากาศได้หรือเปล่ามาลุ้นไปพร้อมกันครับโอ้ยหนักเขาลูกนี้โอ
พีเค้เฮาเอ
ย
สองศูนย์
สองต่อศูนย์ เสิร์ฟหนักลูกนี้โอ้ยครับ
พีเคเฮาเอได้แต้ม
โอ้ไปกินอะไรมาครับ หนึ่งต่อสี่ ยาวพื้นใหญ่โอ้โหเปิดสวยโฉมสวยแบบนี้สุทธิเกียรติบอกว่า
พีเคเฮาเอได้แต้ม
ไม่มีปัญหา ปกติคู่นี้ต้องขี่รถไปดูที่แฟชั่นไอแลนด์กรุงเทพมหานครนะครับ
พีเคเฮาเอได้แต้ม
กันที่นี่ฮะ
สองเจ็ด
สองต่อเจ็ด สิทธิพงษ์คำจันทร์โอ้ โอ้ยเอาละฮะ
เราต่อตามได้แต้ม
เริ่มแล้วครับเริ่มปล่อยที่นั่งได้เลย
สามเจ็ด
สามต่อเจ็ด สิทธิพงษ์คำจันทร์โอ้ย
เราต่อตามได้แต้ม
เอาละครับ เอาละครับนี่ครับ
สี่เจ็ด
เดินทางจากใต้มาแข่งขันครับ โอ้ยเสิร์ฟมาโอ้ยสามครั้งโอ้ยกขาสาม
เราต่อตามได้แต้ม
ยกสองถึงแปดนี้ชมได้ที่
สิบเอ็ด
เฟซบุ๊ก โอ้ยลูกนี้
โยชินพีเคเฮาเอได้แต้ม สิบสี่
สิบเอ็ดสิบสี่ห่างสามแต้ม ลูกนี้ของมามาจี้เสียงประสูบต้องเองชงเองเตะเองเรียบร้อยโอ้ย
เราต่อแต้มบวกสามต่อสิบเท่า
สิบหกต่อสิบหกไปไหนลูกนี้แก๊ปตี้มายาวเปิดสวยโยชิชงก็สวยเสียงแปดสู้ครับโอ
ดี้
ลูกนี้ครับโดนบล็อก
พีเคเฮาสิบเก้า
สิบหกสิบเก้า ว่าไงลูกที่สามโอ้ย มาครับได้ครับลูก
เราตั้มได้แต้ม สิบเก้าเท่า
ใครเป็นโรคหัวใจห้ามดูนะครับสิบเก้าเท่าเปิดโอ้ยลูกนี้ฮะ
ทีมบีเคเฮาเอได้แต้ม
เจ้าแก๊ปเสิร์ฟดีขอตั้มไปสามต่อเซอร์วิสฮะ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม สิบเก้ายี่สิบ
สิบเก้ายี่สิบ ยาวปืนใหญ่ช่วยได้เอาแล้วครับโอกาสมาแล้วครับว่าไงสอทอตั้มเสียไปสู้โง่ โอ้ย
สอทอตั้มได้แต้ม
โอ้
ยี่สิบเท่า
ต้องเดี่ยวคู่แล้วครับยี่สิบเท่าครับยาวปืนใหญ่ช่วยได้ไหมโอ้เปิดดีโอ้โหสุทธิเกียรติเรียบร้อยครับลูกนี้ครับโอ้โห
พีเคเฮาเอได้แต้ม
โอ้โหต้องได้หรือเปล่าครับปิดเกมได้หรือเปล่ามาดูไปพร้อมกัน
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบ เสิร์ฟโอ้โห โยชิเปิดได้ไงลูกเมื่อสักครู่ครับโอ้ ไม่อยากจะเชื่อครับพี่น้องอำนาจเจริญเราแล้ว
ยี่สิบเอ็ดเท่า
ยี่สิบเอ็ดเท่ายาวปืนใหญ่ช่วยทีมได้หรือเปล่าโอ้ โอ้ยลูกนี้ครับ
สทตั้มได้แต้ม
อัจฉริยะล้วนๆครับเจ้ายาวปืนใหญ่พอยสองครั้งทำไม่ได้ครับ
ยี่สิบสอง
ได้ครั้งที่หนึ่งทำได้หรือเปล่าครับแก๊ปใส่ผ้าให้คำตอบ แก๊ปใส่ผ้าเปิดได้เอาได้ไหมยากหน่อยเสียงไปสูบโอ้โห
สทตั้มประสาทต่อได้แต้ม
เซ็ตพอยครั้งแรกทำได้ครับได้ set point ครั้งแรกเกมเลยครับโอ้นี่แหละครับ
สอง หนึ่ง
โหดหลายจริงครับตะกร้อครับ โยชิเปิดสวยชงผมนิดหน่อยต้องแก้ไขเอาต้องแก้ไขขึ้นเอาได้แล้วครับโอกาสของสทตั้มเรียบร้อยลูกนี้
สทตั้มได้แต้มสอง
ละทอนทั้งหมดครับ
เท่า
เสียงแปดสูบขอเล่นเองว่าไง ลูกนี้โอ้ยเตะทีเกตไปเองฮะ
พีเขียวเอได้แต้ม
แต่ดีทุกคนฮะไม่ต้องเกรงใจเลยครับ
สี่ สาม
นานๆมาอำนาจเจริญเราอย่างนี้ครับต้องใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์โอ้โหลูกนี้ครับ
สทตั้มได้แต้ม
ระเบิดหัวไปเลยครับลูกนี้ฮะคุณภาพล้วนๆครับ พี่น้องอำนาจเจริญเรา
สี่เจ็ด
สี่ต่อเจ็ด พีเคเฮาเปิดสวยเสียงแปดสูบว่าไง เฮ้ยลูกนี้โอ้โห
สทตั้มได้แต้ม ห้าสิบเอ็ด
ห้าต่อสิบเอ็ด ลูกนี้หยอดโอ้ยไม่ไหวครับลูกนี้ครับ
พีเคเฮาเอได้แต้ม
หยอดเนียนเหมือนอย่างนี้แหละฮะ
หกสิบเอ็ด
แต่เผยอีกทีครับพีเคเฮาขึ้นนำไปแล้ว มาดูลูกนี้สวยๆเสียงแปะสูบเรียบร้อยลูกนี้
สทตั้มได้แต้ม สิบสามหก
สิบสามต่อหกครับเริ่มฉีกขาแล้วครับสำหรับ ทีมของยาวปืนใหญ่ สุทธิเกียรติ เรียบร้อย
ทีมพีเคเฮาเอได้แต้มเจ็ด
สิบสามต่อเจ็ด ว่าไงลูกนี้โอ
ลูก้ดี
ย
สทตั้มได้แต้ม
นี่แหละครับไปครับ
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดต่อสิบสี่กับสายฟ้าว่าไงตอบโต้ว่าไงโอ้โหหนักมาที่เสียงต้องชงเองเล่นเอง ลูกนี้เอาคนเดียวไปเลยครับเจ้าเสียครับโอ้
สทตั้มออกสามต่อสิบเอ็ดได้แต้ม
เป็น เด็กกตัญญูอีกหนึ่งคนครับได้ตังค์ให้คุณพ่อคุณแม่อย่างเดียวครับ
เจ็ด สิบหก
ชงสวยๆเสียงแปดสูบเรียบร้อยครับลูกนี้
สอทอตั้มได้แต้ม
อย่างที่พูดถึงครับ
สิบเจ็ดเจ็ด
เท่าแก่น้อยครับเท่าแก่น้อยครับ เหรียญทองเหรียญละสองล้านบาทครับเอเชียนเกม
เดี๋ยว สอทอตั้มได้แต้ม
ขอให้ธุรกิจของท่านหรือที่ท่านทำอะไรอยู่ก็ขอให้รุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับสำหรับผู้จัดการทีมทุกๆทีมนะครับ
สิบแปด แปด
มาชมเกมกันต่อ
สอทอตั้มได้แต้ม
งับนับลูได้เลย
พีเฮาอีกเต็มเดียวเกม เก้ายี่สิบ
แต้มเดียวเกม match point ลูกนี้
พี่เฮาได้แต้ม
เป็นลูกลงครับเป็นแต้มของพีเคป่าครับเจ้ายาวปืนใหญ่
ยี่สิบ สิบ
ปิดเกมได้หรือเปล่าชมไปพร้อมๆกัน ยอดลูกนี้ ยังได้อยู่ซันนี่ สุทธิเกียรติ เรียบร้อย
ทีมพีเคเอได้แต้ม ยี่สิบ สิบเอ็ด
ยี่สิบต่อสิบเอ็ดลูกที่สองปิดเกมหรือเปล่าเจ้ายาวลูกนี้ยังได้อยู่สุทธิเกียรติลูกนี้ไม่ไหวครับโอ้
สอทอตั้มได้แต้มยี่สิบเอ็ดเกม
ย เรียบร้อยครับคู่นี้ฮะ
ผลแข่งขันในเซตที่สองทีมสอทอตั้มบวกสามต่อสิบเอ็ด ชนะ พี เค เอ ด้วยสกอร์ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดสรุปผลการแข่งขันสอทอตั้มชนะ พี เค เอ สองต่อศูนย์เซตนักกีฬาสัมผัสมือ
ขอเสียงตบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมหน่อยครับโอ้โหสู้กันนี่มันครับ